สวัสดีครับวันนี้ก็มาเอาข่าวมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผมมาวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอันแรกหลายๆคนชอบ Resident Evil ภาคที่ 9 นะครับมีอะไรมาอัปเดตบ้างก็ สรุปแล้วนะครับก็จากทางผู้พัฒนาออกมาบอกเองเลยว่าในภาคนี้นะครับภาค Requiem ภาคที่ 9 เนี่ย จะมีทั้งมุมมองบุคคลที่ 1 และบุคคลที่ 3 นะครับ ก็คือมุมมองผ่านไหล่กับมุมมอง First Person นั่นเองแต่เขาเน้นย้ำว่า ถ้าจะให้ประสบการณ์ที่ดีนะต้องเล่นแบบ First Person ก็ อันนี้เอาที่สะดวกเลยนะแต่ผมเล่นได้ทั้งคู่ไงผมไม่ใช่ motion sickness แต่ว่าผมชอบ third person มากกว่าเนอะเพราะว่ามันจะได้เห็นตัวละครเรา action แล้วเขาบอก <laughs> ว่าไม่ต้องกังวลนะมันจะไม่แบบเป็นมุมมองบุคคลที่3แบบห่วยๆเหมือนภาคอะไรวะภาค Village อันนี้เขาจะทำออกมาดีๆเลยก็แบบว่าประมาณเหมือนกับภาค4นะครับภาค4รีเมคภาค2รีเมคภาค3รีเมคอะไรเงี้ยคุณภาพจะประมาณนั้นนะครับมุมมองผ่านไหลเนาะแล้วก็จากไอ้รูปที่หลุดอ่ะเหมือนกับว่าบางที cutscene จะเป็นมุมมองบุคคลที่1ซะเป็นหลักนะครับเพราะว่าเกมมันเน้นบุคคลที่1อ่ะแล้วก็ถ้าเราจะสลับนะครับเขาบอกว่าเราสามารถออกไปสลับได้ก็คือกด ESC ตั้งค่าแล้วก็ปรับเป็นมุมมองบุคคลที่3หรือบุคคลที่1สลับกันตรงนั้นนะครับไม่สามารถปรับในเกมได้นะแบบปรับเรียลไทม์ปรับไม่ได้ต้องกดหยุดเกมก่อน สำหรับ Resident Evil ก็มีข่าวประมาณนี้นะครับยังไม่มีอะไรมากก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผม ข่าวต่อมา Silent Hill นะครับประกาศรีเมคภาคแรกนะครับหลังจากที่ ถึงปีหรือยังวะที่ว่ามันมีรีเมคภาคที่2ออกมานะครับทีนี้ก็ถึงข่าวภาคที่1แล้ว ผมก็สงสัยทำไมไม่รีเมคภาคที่1 แต่ก็มีคนบอกว่าภาค2มันขายดีที่สุดนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องมันไม่โยงกับใครเขาก็เลยแบบโยนหินถามทางโดยการรีเมคภาคที่2ก่อนไง พอมันประสบความสำเร็จใช่ไหมเขาก็จะรีเมคภาคที่1นะครับผมก็ได้ทีมเดิมนะครับที่ทำรีเมคภาคที่2ครับมาทำภาคที่1ด้วย ข่าวต่อมาอันนี้ก็รีเมคนะครับที่คนคิดว่ามันไม่น่าจะทำรีเมคแต่มันก็ทำมาแล้วครับ POSTAL 2 นะครับ Redux ไอเกมสุดระยำจังไรที่ว่าเอาปืนเสียบตูดแมวแล้วก็มายิง <laughs> ประกาศทำรีเมคนะครับโอ้โห บ้าบอจริงๆโดยเขาบอกว่าเขาจะยกเครื่องใหม่ทั้งระบบใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเขาใช้ Unreal Engine 1.5 ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนเป็น Unity นะครับเอ๊ะ ทำไมไม่ใช้ Unreal Engine 5 วะ <laughs> โอ้ถ้าทำไมไม่ใช้ 5 วะใช้ Unity ทำไมเราปะโถเอ้ยเดิมทีก็ Unreal อยู่แล้ว โดยเขาบอกว่านะครับเขาจะทำให้ละเอียดขึ้นเลยนะ ก็แบบ ฉากต่างๆก็จะสมจริงข้าวของนะครับกระจัดกระจายผมไม่แน่ใจว่าชิ้นส่วนนี่มันจะ โอ้เขาบอกเนี่ยระบบแยกชิ้นส่วนแบบสมจริง โอ้โหมันต้องโหดกว่าเดิมมากแน่ๆเลยว่ะ เดิมทีมันก็โหดแล้วนะ มันโดนแบนไปหลายประเทศเลยแล้วอันใหม่มันจะไม่โดนแบนเหรอวะ <laughs> โหแล้วเขายังมีสโลแกนด้วยนะยั้งมือไม่ใช่แนวทางของเกมซีรีส์นี้โอ้โหกะจัดเต็มเลยว่างั้น <laughs> ก็รอชมนะครับผม อ่ะข่าวต่อมา เขาบอกกันว่า The Witcher 3 นะครับจะมี DLC ใหม่ออกมาในปี 2026 นี้ ก็คือเราน่าจะได้เล่น DLC ของ The Witcher 3 ก่อนที่จะได้เล่น The Witcher 4 นะครับผมโอ้โห ยังไม่จบนะครับต้องเล่น DLC ใหม่ก่อน ใจเย็นๆเขาบอกว่าไทม์ไลน์นะครับก็จะมีภาคนี้ภาค DLC ออกมาก่อนนะครับเราถึงจะได้เล่นภาค 4 กันแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ข่าวลือนะครับยังไม่ได้แบบมีการฟันธงเนาะแต่ว่าเห็นว่าเป็นข่าวหลุด ว่าจะมี DLC นะครับก็ต้องรอดูนะว่ามันจะมีออกมาจริงๆหรือเปล่า ข่าวต่อไปข่าวสุดท้าย Rainbow Six Siege นะครับมีภาคใหม่ให้เล่นฟรีไม่ใช่ภาคใหม่ดิมันเอาของเดิมนี่แหละมาเปิดให้เล่นแบบ Free to Play นะครับโดยใช้ชื่อว่า Rainbow Six Siege X <laughs> มีคนบ่นออกมาแล้วครับโปรเต็มเลยครับเพราะว่ามันกลายเป็นเกมฟรีไงเพราะว่าปกติมันเป็นเกมเสียตังค์เนาะ ทีนี้โปรก็เต็มเลยครับเพราะมันไม่ต้องแคร์ว่าจะตัวรหัสตัวเองที่ซื้อมาจะโดนแบนแล้วไง เรียบร้อยนะครับเกม <laughs> โหปกติผมชอบเล่นนะ Rainbow Siege เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Rainbow Siege Rainbow Six Siege เว้ยผมเล่นแบบ ของผมเยอะมากเลเวลผม200 300แล้วอ่ะมันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ แต่พอมาเปิดฟรีแล้วผู้เล่นเก่าๆอย่างเราได้อะไรบ้างอ่ะ อยากรู้เหมือนกันนะผมหาข้อมูลไม่เจอ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับว่าผู้เล่นเก่าที่เสียเงินไปแล้วได้อะไรบ้าง อ๋อแล้วก็มีข่าวใหม่แทรกเข้ามานะครับเขาบอกว่า Stellar Blade นะครับผมเพิ่งเปิดตัวใน Steam ไปใช่ไหมตอนนี้ยอดผู้เล่นนี่คือแบบถล่มทลายนะครับ <laughs> นี่ไงเกมไม่ woke มันจะเป็นอย่างนี้ไงไอ้ส่วนไอ้เกม woke ก็ดับหายตายศูนย์ตายศูนย์นะดับหายตายสาบศูนย์กันไปนะครับนี่เกมไม่ woke มันก็ต้องได้ผลตอบรับที่ดีจากแฟนๆใช่ไหมล่ะ จะไปทำทำไมเกม woke นี่ เลิกได้แล้วเกม woke อ่ะมาทำตัวละครสวยๆงามๆก็พอแล้วใช่ป่ะ เราจะมา woke ทำไมวะเราอยากเล่นเกมเรา เล่นเกมเพื่ออะไรเพื่อหลีกหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็อยากเล่นตัวละครสวยๆหล่อๆใช่ไหมล่ะเราจะเอาความจริงตามเข้าไปในเกมทำไมวะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับข่าววันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะมาพูดกันอีกแล้วกันนะ เรียกว่ามาเมาส์กันดีกว่า สำหรับช่องอื่นเขาทำละเอียดกันไว้แล้วเราแบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับแต่ว่าเอาข่าวมาเมาส์กัน <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ